กับนะครับ
ถึงแน่เนาะครับเนาะ
กับ มาใส่กับไว้ครับ จักสิหมานบ่หมานมื้อนี้ หกคักอยู่นี่ เป็นไงครับ
นี่ครับ
เห็นบ่ล่ะครับ อยู่ไหน
โอ้ นี่ครับ นี่ครับ นี่
เป็นไง
อ้าว อ้วน เรียบร้อย อ้วน
ได้ล่ะ เรียบร้อยบ่ นี่ อ้าว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
นี่ครับ
ว้าย เรียบร้อยครับ ตัวนี้เรียบร้อยครับ
เหยื่อบักหอยครับ เหยื่อบักหอย
ใส่บักหอยครับ โอ้ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ไหน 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 โอ้
เดี๋ยว
แจ๋ว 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 แจ๋วครับ แจ๋วครับ
โอ้ หมดหลายอ้วน
ตัวแรกครับ ตัวแรก โอ้ หมัน หมัน หมันคัก หมันคักครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาใส่ไว้ 10 กว่าหลังครับ เดี๋ยวเบิ่งอันต่อไปเลยเนาะครับเนาะ
โอเค
เอาต่อครับ ต่อ ต่อหลังที่สองครับ เอา
หลังสาม ตัวหลังสองบ่ถืก
หลังสาม โอ้ หลังสองบ่ถืกแล้วหันเนี่ย
นี่ครับ หมกปะไม้ อ๋อ อ้วน
เป็นไงปะ
จัดอีกแล้ว
อ้าว หมานบ่ หมานบ่ อ้าว
นี่ครับ
อุ้ย กำลังงามๆ กำลังงามๆ โอ้ หมาน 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 โอ้โห ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองครับ โอ้ งามครับ งามครับ
นี่ครับผม
เทาๆ โอ้ งามเลย งามเลย ตัวที่สองครับ ตัวที่สอง เอา เดี๋ยวเราเบิ่งหลังต่อไปเลยครับเด้อ ไปครับ ไป หลังต่อไปครับ
หลังที่ห้า
ที่ห้าครับ หลังที่ห้าแล้ว เอ้า
อ้าว
เอา ปลา ปลา
มาแล้วอ่ะ นี่หอยขูดครับ
อุ้ย ตัวนี้งามเว้ย อุ้ย หอยขูด หอยขูดใหม่ๆ เลยตัวน่ะปลา อุ้ย หอยมันกินมันอยู่น่ะ อุ้ย มันกินมัน
นี่ครับนะ
อุ้ย เต็มหัวเลยลูกนี่ อู้ ตัวนี้งามเว้ย สามศพแล้วครับ สามศพแล้ว อู้ ใหญ่ครับ ปะโถ สามศพครับ เรียบร้อยครับ มีแต่ตัวงามครับ หลังที่ห้า โอ้
โอ้ย ปูใส่กันเนาะ ปู
ครับ อันใดก็ได้ ว่าคันมันกินบ่หอยอะ โอ้ หลังที่ห้าครับ ได้สามตัวครับ หลังที่ห้า เดี๋ยวเบิ่งรับกับหลังต่อไปครับ
ครับผม มาหลังสุดท้ายแล้วครับเนาะ
มาหลังสุดท้ายมัน
เบิ่ง
โอ้ หอยขูดใหม่ๆ หลังสุดท้ายครับ หลังที่ 10 เป็นไง มีหอยบ่
เสียงตึง เชือกตึง เชือกตึง
หึ เอา ได้แล้ว
บ่ตาย บ่ตาย บ่ตาย
เอาเหยียบหัวปลา เหยียบหัวไว้ เหยียบหัวไว้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันเกาะนั่น เหยียบหัวไว้ เหยียบหัวไว้ เดี๋ยวมันหลุด เหยียบหัวเลยลูก เหยียบหัวไว้ ปลา เฝ้าติ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะกันเดี๋ยว
เห็นหางบ่ อุ้ย ตัวนี้ครับ มา มา
ไป ถือกูไป
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ดึงหางไว้แล้วบ่ จับคอมัน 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 โอ้ หนีบได้มันเนาะ โอ้ หนีบหางเหรอ
จับปะ
โอ้
หนีบหางอยู่ด้วย
หนีบขา
โอ้ กระโดดมัน
โอ้ หนีบขาข้างนึง
หนีบขาหลัง
โอ้ หนีบขาหลังครับ ขาเลยบ่ จะเฝ้าขามัน ขาแล้วบ่
บ่
โอ้ ดินเนาะ
ไม่ใช่
โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ถือขา
โอ้ มาแล้ว ออกแล้ว
ปลด ปลด ปลดออกครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ โอ้
โอ้ ตายแล้ว
ตัวใหญ่ครับ
โทษทีนะครับ
หากินครับ หากิน โอ้ ตัวใหญ่ โอ้ ครับ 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 โอ้ มันนี่มันครับ มัน
สี่ มาได้โอ้ย ทางออกอยู่
โอ้ เพื่อน
มันดึงเขาทางเลย
เด้ คุณเนาะ ถือกลับหมดครับ สี่ศพครับ สี่ศพ โอ้ ดึงกลับไปบ่
ดึงโถ
เฮียครับ หมูนี่ปุ้ยครับ โอ้ มื้อนี้สี่ตัวครับ เป้าสุดท้าย
เฮ้ย
ไอ้ กับหลังสุดท้ายครับ 10 หลังได้หนูสี่ตัวครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิถ่ายใหม่เด้อครับเด้อ รอชมกันใหม่นะครับ มื้อนี้อ่อมดึกครับพี่น้อง อ่อมดึก บ๊ายบายพี่น้อง
<laughs>
หมานหมาน